สวัสดีครับพบกับผมช่องติพ่อมดเตโชครับ ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ ตัวละครวันพีซจากเกม One Piece Bounty Rush นะครับ กลุ่มโจรสลัดแสนงามกัปตันครับ เป็นกัปตันชื่อคาเวนดิช สำหรับ skill ครับ skill ที่หนึ่งครับ ดาบงามท่าฟันเจ้าชายละอองดาวครับ skill นี้จะสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะไกลครับ คือเหวี่ยงดาบออกไปครับ อีกทั้งยังไม่มีโอกาสว่าสถานะสลบให้ศัตรูที่รับความเสียหายครับ ก็จะทำให้ศัตรู stun ไปครับ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาเลเวล5ครับจะเพิ่มผลพลังลดพลังป้องกันของเขาลงครับ เพิ่มพลังโจมตี 264 ครับ แล้วก็เกิดอาการสลบครับ stun 100%ระยะเวลาของผลสลบ 5 วินาทีก็ประมาณ 5 วินาทีครับ แล้วก็ลดพลังป้องกันลง 10%ครับ ถือว่าเยอะนะครับ นาน 20 วิทีเดียวครับ สำหรับ skill 2ครับ ฮาคุบะครับ คือเวลาหลับก็จะเก่งครับ จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะกลางขอบเขตที่กำหนด และหลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวครับคือขัดไม่ได้ เป็นพลังที่แบบว่า ศัตรูนี่มองไม่ทันเลยครับ ขัดไม่ได้ด้วย สำหรับ skill ทางโจมตีครับ 136 โจมตีต่อเนื่องสูงสุด 5 ครั้งครับ ก็ลองเอา5คูณ136 ครับ cooldown 51 วินาทีครับ สำหรับคุณสมบัติของ boost นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิคุณสมบัติของตัวนี้นะครับ จะทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะหมดสติในอัตรา 2%เมื่อโจมตีศัตรูครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30%เมื่อโจมตีศัตรูในเขตสมบัติทีมศัตรู แล้วก็ย่นเวลา cooldown ของ skill 2 15%เมื่อทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะหมดสติ คุณสมบัติสองที่สองครับ มันเป็นการ combo ของ skill เลยครับ พลังโจมตีเพิ่ม 30% 10 วินาทีเมื่อใช้ skill 1ครับ คือปาเต่าไป แล้วเราก็ใช้ skill 2ตามเลยครับ เอ้ยไม่สิ ใช่ใช่เราต้องใช้ skill 1ก่อนนะครับ ใช้ skill 2ตาม ก็จะเพิ่มความแรงได้มากๆครับ แล้วก็ย่น เวลา cooldown ของ skill 1ครับ เมื่อทีม โดนศัตรูครับชิงสมบัติไปครับ สำหรับคุณสมบัติของ boost ครับ จะสร้างความเสียหายด้วยคริเพิ่ม 10%ครับ